ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิงกกตูมนะคะ ชิดเสียงดังเลยนะคะ ไปดูแอดชิดก่อน มีอะไรแอดชิด
อ๋อ คนสั่งง่าย
อ๋อ เพิ่นสั่งย้าย
เออ คนสั่งง่ายครับเอาฝากกล้องเลยครับผม
อุ้ยสั่งเจ้าบ่ย้ายนะ
โอ้ สร้างผมเหนือง่ายครับ
โอ้ย สิฮอดไสนอบาดนี้
ง่ายครับ
สั่งสิทธิ์ใหญ่
อ๋อ ใหญ่ลำโพงไอ้
โอ้ย นึกว่าใหญ่หยัง ใหญ่ลำโพง
นี่กัน
อ๋อ
เอาพี่
ย้ายลำโพงนะคะ ไม่ใช่ย้ายชิดนะคะ อ้าว ปูนพี่เหน่งเอาไปแล้ว
ถอดเลยเนาะ
โอ้
กู้บ่ล่ะว่าตัวไหนเสียบตัวไหนบัดนี้
เอา
ฮะ
จื้อ
จื้อ อันนี้ต่ออันนี้ นี่นี่
โอ้ วานิชิต เจ้าเอาซุปเข้าไป
ครับ หูอยู่ อันนี้นะ สายนี่มันเสียบตรงนี้ อันนี้ก็เสียบนี่ ค่าอยู่นี่นะ
เอาอันนั้นเสียบค่าเด้อ พากันถอดเด้อ สายตัวไหนตัวใหญ่
อ่ะ สรุปแล้วหามไปทางซ้ายนั่นแหละ
เอาพี่เหน่งจะเอากลับมา <laughs> ไปอีกแล้วพี่เหน่ง
ถือไว้ ถือไว้
โอ้ย แอดชิด เอาแอดชิดงานเข้าบัดนี้ ถอดบ่ถืก
มันต่อมือหันบัก 3 ชั่วโมงก็บ่แล้ว
นั่น เพิ่นถอดบ่ถืกเด้อเพิ่น
มันหยังล่ะ มันเขียนมาหยัง
นั่น
นั่น
อิน
เรียบร้อย ลำโพงใหญ่ โอ้ ที่มันเขียนยากเว้ย ใหญ่
อันนี้มาแต่ไสนี่ อันนี้มาแต่ไสนี่ลูก
ไปอีกแล้ว ไปอีกแล้ว
สายนี่มาแต่ไสนี่
เจ้าเลยถอดออกคือ
บ่ อันนี้นี่มันไปทางไหนนี่
โอ้ พี่ ตะพี่ฟังเดี๋ยว
อันนี้ก็จำได้อยู่ ข้อยถอดนี่ก็จำได้อยู่
เสีย
เอานี่ เอาไปนี่นะ
มาแล้ว มีบ้าง
ฮะ
ผ้าใบมาแล้ว
ฮะ
ตู้มันยกไปยังเสือ
เล่าสิเขียนนะ อันนี้อยู่นี่ จำไว้นะพี่ เออ นี่ ไป อันนี้กับลำโพงหน่อยเนี่ย เอา เออ ของพี่ครับตัวนี้
นี่หมองอยู่ เอาให้ตัวนี้เบา
ไม่เบาบ่พี่เด่ง โอ้ ใหญ่ขนาดนั้นยังเบาๆ พี่เด่ง
ใหญ่ ตัวนี้
ตัวนี้จะอาจจะหนักตัวนี้เนาะ
ไปแล้วได้บัตร ไปแล้วได้บัตร กลาง ใหญ่กลางเล็ก เล็กไปแล้ว
ไปแล้วบาดนี้เพิ่น เอา เร็วๆ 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 โอ้ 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 ย่างน้ำ ย่างน้ำ โอ้ โอ้ ซะ ขน ขน ย้าย ย้าย ย้ายอีกแล้ว โอ้ย ซาซา เอาสิ บ่ทันค่ะ โอ้ย ฉันโล โอ้ย นี่
มันนี่มาเปิดทั้งที่บอก
โอ้
อ๋อ มาลำฝั่งนี้ไง
อ๋อ เพราะว่างานใหญ่จะอยู่ตรงนี้ งานใหญ่จะรำฝั่งนี้ คนเยอะเด้
นะคะ
นี่ แอดชิดก็มาเอามาแล้ว เสียบถูกอยู่บัดนี้แอดชิดเอ้ยเจ้า
ข่อยเสียบไปก่อนแล้วเนาะ ของข่อยไหม
นั่น เพิ่นย่านหลง เพิ่นย่านหลง เพิ่นฟ้าวเสียบ
ย่านหลง ฟ้าวเสียบไปก่อน อย่าลืม
ได้ละ ทั้งหน้าทั้งหลัง
เสียบไปแล้ว
เสียบไปแล้ว <laughs> สลาดเถอะเนาะเจ้าเนาะ เอามาเสียบโลดเนี่ย
ยก
โอ้ย แอดชิดสลาดจังเลย
หมุนหมุน
เพิ่นย่าน เพิ่นย่านหลงโลด เพิ่นเสียบเลย
เอาเสียบไว้ทางนี้ก่อนเหรอผมว่า
ชิดเสา เอาไว้ เอาไว้ นี่ก็หันออกไปทีเนาะ
มาครับ หันคุณละ หันคุณ คนล่างจะต้องคุณไหม
เขามาลำนี่ก็ได้
ลำนี่บ่
ไผว่าคุณ
เอาว่า
เขามาลำ เขาบ่อยากได้เงินก็อย่า เขามาลำนี่เขาจะจ่าย
ฝนตกที่ได้ย้ายอีกแล้วนี่
อ้าว
เจ็ด
ฮะ
มันบอกเขา
ย้ายมาแล้วได้เนี่ย
มันก็ตากแดดตากฝนได้อยู่ เห็นว่ากันเลย
อันนี้
เดี๋ยวอย่าฮ้องเด้อ ว่าย้ายอีกแล้ว
เจ้าก็บ่ตูดนี่มาอีกนี่ ตูดนี่มา
ย้ายด่วน
เอาละ
เอาละ เอาละ ย้ายด่วน
แล้วมาจัดใหม่อีก มันมีหยังอีกบัดนี้
ฮะ เด้อเด้อเลยได้ ชิดเอ้ย เด้อเด้อเลยได้
มือกล้องนะ
ไปอีก ไปอีก
มือกล้องนะ
เอา
ยังอีก บ่ อันนี้สิจำบ่ได้ ผู้ใดถอดผู้นั้นจำเอา
แจ้งมันบ่
ย้ายเอาอะไรมาอีกเนาะ ยังไม่หมดเหรอ ยังตู้ อ๋อ ยังสายเสียบ
เอาไปอีกไปวะ
เอาตัวนั้นเลยก็ดีแล้ว มา เอา เออ หัก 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 มา เอา ยับ ยับ จับ ปุ๊บ ได้ มา มาช่วย เออ
โอ้โห
เราถอดไม่ได้
บ่ใช่บ่
จะติวก็ได้
โอ้ โอ้โห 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 วิ่ง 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 โอ้ย ชิดไม่ทัน โอ้ย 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 โอ้ย
เอาไปตั้งคู่ไว้แบบนั้นน่ะ
เนี่ยไว้นี่เนาะ
บอลำโพงไอ้ลำโพงชุดนี้มันสิบอไว้ทั้งนี้บอ เอามาก่อน
เครื่องเสียงอ่ะมาตั้งไว้นี่ก่อน
ลงก่อนลงก่อน
มาทางพี่ก่อน
ตั้งก่อนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าวางก่อน เอ้ยหนัก
นัก โอ้โห
บอลำโพงมาที่เก่ามาว่างไว้แบบนี้ ฝนตกเปียกว่างมันนี่
คอยว่าแล้ว
ตัวใดพงใหญ่ตัวนี้บอกมาเห็นไหมไง ก็เสียบสายอยู่ ฝนตกให้
ไปผู้ใหญ่
คือที่หวดบ่ล่ะ เหยียบโอ้เหยียบ ลำโพงกู กูใส่มันอยู่ยังมะ โอ้สบตาก็จะนอนหางกูเนี่ย ตาคอยแล้วปวดกันคอย
ไปหา
ตายไปที่คนงูบอกตาบอด อันนี้ ออกเนาะ ย้ำออกมากันนี้
ย้ายอีกละ
ออกมา ไปไปลุกลุกลุก
ไปไหนคะคุณหมอคะคุณหมอจะไปไหนคะ
ขาดผมบ่ได้ขาดผมประกาศบ่ได้
โอ้โห ขาดก็ไม่ได้นะ
เอา
เอาเจ็บบอล
ขยับเข้ามาบ่
ต้องขยับอีกนิดนึงเหรอเครื่องเสียงเอาไว้ตรงหมานอนเนี่ย
เอาเข้านี่ด้านนี้เข้ามาเนี่ย
เอา
เอา
โอเคนี่คือว่าผล ย่านเอาผ่าพุ่มมาเนาะ เดี๋ยวหัก
นี่
เอา ที่ไปเบอร์คนมาไก่นะ
ชิด8แล้ว
ฮะ
8แล้ว
สาย10
ท้าย10ตี ไว้ได้ตัว8แล้วไป
ดีแล้วครับไปข้างหน้ามัน
นะคะ
เจ้าพวกเจ้าเนี่ยมีแต่สาย8
นี่ค่ะ เออสาย8เจ้าสาย10ผู้เดียวเจ้าซะ
ชั่วโมง
โอ้สายชั่วโมงก็มี
สายชั่วโมง อันนั้นสายชั่วโมง
โอ้เอา
อันนี้ยายเครื่องเสียงเข้าไปนี่
อ๋อ อ๋อนี่นะคะ ย้ายเครื่องเสียงมาไว้นี้แล้วโอ้โห
โอ้นกไป
เสียบถึงบ่ล่ะ
โอ้โห เรียบร้อยอ้าว นี่คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ
ไม่อันนี้เขาถอดเขาเสียบถึงแล้วนี่เขาถอดมานี่
สวัสดีนะคะ
เออเขาเสียบถึงแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ